สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวฟุตบอลไทยแล้วเริ่มต้นกันที่เปิดทางชนาธิปเจ้าชายฟอนตาเล่เรียงซ้ำพักอีกถึงหกวีคถือเป็นข่าวร้ายอีกครั้งนะครับสำหรับคาวาซากิฟอนตาเร่แชมป์เก่าเจลีกสี่สมัยที่ซีซั่นนี้กำลังขับเคี่ยวลุ้นแย่งแชมป์สมัยที่ห้ากับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่ยังเหลือโปรแกรมการแข่งขันอยู่ห้าเกมสุดท้ายเท่านั้นนะครับเดี๋ยวล่าสุดนะครับมีการยืนยันมาว่าเดลต้าโอชิมะมิดฟิลด์หน้าหล่อในวัยยี่สิบเก้าปีฉายาเจ้าชายฟอนตาเร่ได้รับบาดเจ็บกล้ามเนื้อขาขวาทำให้ต้องพักรักษาตัวอย่างน้อยถึงหกสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับส่งผลให้เจ้าตัวหมดสิทธิ์ลงช่วยทีมในทันทีโดยคาดการณ์ว่าจะหายเจ็บกลับมาในวันที่สิบแปดตุลาคมนี้โดยสำหรับเรลตาโอชิมะบาดเจ็บไปตั้งแต่เกมที่คาวาซากิฟอนตาเร่เปิดรังถล่มซานเฟรเช่ฮิโรชิมา สี่ศูนย์ เมื่อวันที่สิบกันยายนที่ผ่านมานะครับซึ่งในฤดูกาลนี้เจ้าตัวได้รับบาดเจ็บบ่อยครั้งจนลงเล่นไปเพียงแค่เก้านัดในลีกเท่านั้นนะครับและยิงได้หนึ่งประตูนะครับถือว่าเป็นการเปิดทางให้กับชนาธิปสงกระสินของเราได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะฮะ จับตาทีมชาติไทยอาจมีเซอร์ไพรส์ใหญ่กองหน้าต่างแดนลุยศึกคิงคัพครั้งแรก จับตาจูดซุนซับเบลนะครับเลือกเล่นให้กับทีมชาติไทยครั้งแรกกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษจูดซุนซับเบลจากสโมสรเชลซีไม่มีชื่อติดทีมชาติอังกฤษเลยนะครับทั้งชุด ยู สิบเก้า ปีและชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปีในช่วงที่ผ่านมารวมถึงล่าสุดฟีฟ่าเดย์เดือนกันยายนก็ไม่มีชื่อของกองหน้าลูกครึ่งไทยรายนี้อีก ซึ่งทีมชาติอังกฤษชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับมีคิวลงสนามอุ่นเครื่องสองแมตช์ใหญ่ในเดือนกันยายนซึ่งพบกับทีมชาติอิตาลีในวันที่ยี่สิบสองกันยายนและจะพบกับทีมชาติเยอรมันในวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนนี้โดยลีคลาสลีในอย่างของทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ชุดนี้ก็ไม่ได้เลือกจูดซุนซับเบลเข้าสู่ทีมติดทีมชาตินะครับ รวมถึงทีมชาติอังกฤษชุด ยู สิบเก้า ปีที่มีภารกิจสำคัญลุยศึกฟุตบอลยูโรรุ่น ยู สิบเก้า ปีรอบคัดเลือกสามนัดในเดือนกันยายนที่มีคิวพบกับมอนเตเนโกรในวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนพบกับจอร์เจียในวันที่ยี่สิบสี่กันยายนและพบกับเดนมาร์กเจ้าภาพในวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนไซมอนรัตนะครับโค้ชทีมชาติอังกฤษชุด ยู สิบเก้า ปีก็ไม่ได้เลือกจูดซุนซับเบลติดทีมชาติอังกฤษชุด ยู สิบเก้า ปีมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับจับตาดูให้ดีๆครับหลังจากนี้นะฮะทีมชาติไทยของเราอาจจะได้เห็นกองหน้าตัวจบสกอร์คนใหม่อย่างจูดซุนซับเบลมายืนเป็นกองหน้าเพื่อล่าตะข่ายให้กับทีมชาติไทยทัพช้างศึกชุดใหญ่นะครับซึ่งหนึ่งในภารกิจสำคัญของมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยก็คือการดึงตัวจูดเบลมายืนในแดนหน้าให้กับทีมชาติไทยให้ได้นะครับ สะเทือนอาเซียน TMK เปิดมูลค่าแนวรุกทีมชาติไทยในศึกคิงคัพทะลุหนึ่งร้อยล้านมาโนโพกิ้งนะครับเตรียมนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่กับภารกิจสำคัญในศึกฟุตบอลคิงคัพตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ในเดือนกันยายนทีมชาติไทยอันดับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดของโลกมาเลเซียอันดับหนึ่ง ร้อยสี่สิบเจ็ด ของโลก ทาจิกิสถานอันดับ หนึ่งร้อยแปด ของโลก และเตนิแดดแอนโตเมโกอันดับ หนึ่งร้อยหนึ่ง ของโลกการแข่งขันจะเกิดขึ้นที่เชียงใหม่นะครับประเทศไทยตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้โดยล่าสุดนะครับทางด้านทรานสเฟอร์มาร์เก็ตเว็บเปิดมูลค่านักเตะของทีมชาติไทยก่อนลุยศึกฟุตบอลคิงคัพ สองพันยี่สิบสอง ผลปรากฏว่านักเตะในตำแหน่งแนวรุกของทีมชาติไทยชุดลุยศึกฟุตบอลคิงคัพ สองพันยี่สิบสอง มีมูลค่ารวมทะลุเกิน หนึ่งร้อยล้านบาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนำโดยสามแข้งดีกรีเจลีกญี่ปุ่นชนาธิปสงกสินสุภโชคสารชาติธีรทรบุญมาทันและอีกสองแข้งแห่งอนาคตของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอย่างสุภชัยใจเด็ดและสุพนัทเหมือนตาซึ่งมีมูลค่ารวมทั้งสิ้น สี่ล้านยูโรหรือราว หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทนะครับ ลือหนักเฮดโค้ชทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสามปีคนใหม่โดนใจแฟนบอลเลยไหม ทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสามปีนะครับเฮดโค้ชที่ตำแหน่งนี้ต้องว่างลงเมื่อได้แยกทางกับโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะหลังทีมชาติไทยต้องตกรอบ ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่อุซเบกิสถานล่าสุดกระแสมาแรงอย่างมากเสด็จจะเด็ดมีลาภอาจจะเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่เพื่อนำทัพช้างศึกจูเนียร์ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีลุยรายการใหญ่ในปีหน้า โดยทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีมีภารกิจสำคัญในปีหน้าทั้งในรายการ ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกเอเชียนเกมซีเกมซึ่งทางเจเด็ดมีลาภเสด็จได้มีการเปิดเผยล่าสุดว่าหากได้รับโอกาสตนก็พร้อมที่จะทำหน้าที่ให้กับทีมชาติไทยชุดนี้โดยสำหรับเสด็จเจเด็ดมีลาภนะครับปัจจุบันเป็นเฮดโค้ชให้กับคริสตัมยูไนเต็ด โดยเขาผ่านประสบการณ์การคุมทีมมาอย่างมากมายทั้งชลบุรีเอฟซีการบินไทยพัทยายูไนเต็ดสงขลาเอฟซีชนะฮอลวิล พี ที ที ระยองการท่าเรือเอฟซีเมืองกาญยูไนเต็ด ส่วนในนามทีมชาติเคยผ่านการเป็นผู้ช่วยทั้งในนามทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีมาแล้วนะครับโอ้โหก็เป็นตัวเต็งหนึ่งนะฮะ ชนาธิปรับน้องธีรศักดิ์หลังติดทีมชาติไทยหนแรกกลางวงลิงชิงบอลมีคลิปให้ได้ชมเพลย์เมเกอร์ทีมชาติไทยของคาวาซากิฟรอนโตเร่นะครับชนาธิปสงกสินรับน้องธีรศักดิ์เผยพิมายในวงลิงชิงบอลขณะซ้อมมื้อแรกก่อนลุยคิงคัพครั้งที่ สี่สิบแปด เมื่อวันที่ผ่านมานะครับทีมชาติไทยของเราลงสนามฝึกซ้อมมื้อแรกที่อัลไพรส์กอล์ฟรีสอร์ทที่จังหวัดเชียงใหม่ก่อนฟาดแข้งคิงคัพครั้งที่ สี่สิบแปด ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้โดยทีมชุดนี้มีสองนักเตะที่ติดทัพช้างศึกหนแรกก็คือชันรงค์พรหมศรีแก้วและธีรศักดิ์เผยพิมายซึ่งเพจช้างศึกก็ได้เปิดเผยคลิปขณะที่ทีมชาติไทยซ้อมกันช่วงเล่นลิงชิงบอลโดยในคลิปดังกล่าวนะครับมีชนาธิปสงกสินธีรทรบุญมาทันสุภโชคสารชาติธิติพันธ์พ่วงจันทร์นฤบดินทร์วีรวัฒโนดมกิติพงษ์ภูแถวเชือกวีระเทพป้อมพันธ์รวมถึงธีรศักดิ์เผยพิมายซึ่งมีจังหวะที่ชนาธิปนะครับได้จ่ายบอลลอดหูดากธีรศักดิ์เผยพิมายในวัย สิบเก้า ปีทำเอามีเสียงฮือฮาอย่างแรงโดยเป็นการรับน้องใหม่ทำให้สร้างบรรยากาศเฮฮาและช่วยในการปรับตัวให้เข้ากับรุ่นพี่หลายๆจังหวะไม่สามารถไล่บอลจากพี่ๆในวงได้ทันจนต้องโดนทำโทษให้ม้วนหน้าตามธรรมเนียมปกติกันไปนะครับเราไปชมช็อตกันเลยนะครับที่ชนาธิปรับน้องนะฮะลอดหูดาก หลุด สิบเอ็ด ตัวจริงทีมชาติไทยประเดิมนัดแรกดวลมาเลเซีย ทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเรานะครับภายใต้การนำทัพของมาโน่ โพลกิ้งเตรียมทำภารกิจสำคัญล่าแชมป์ฟุตบอลคิงคัพ สองพันยี่สิบสอง โดยจะมีการแข่งขันเกิดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้ ที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับโดยการแข่งขันดังกล่าวทางสมาคมฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่าได้รับรองให้เป็นการแข่งขันในระดับ ฟีฟ่า International Amateur นะครับ โดยทีมชาติไทยนะครับจะลงสนามรอบรองชนะเลิศพบกับทีมชาติมาเลเซีย ส่วนตรินิแดดแอนด์โตเบโกจะพบกับทาจิกิสถาน โดยหลุดออกมานะครับว่าผัง สิบเอ็ด ตัวจริงคาดการณ์ของมาโน่ โพลกิ้งส่งประเดิมนัดแรกที่จะพบกับทีมชาติมาเลเซียของทีมชาติไทยของเรามีดังนี้ ทีมชาติไทยของเราจะมาภายใต้ระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูจะเป็นกิตติพงษ์ภูแถวเชือกกองหลังสี่คน ฟูลแบ็กขวาเป็นนฤบดินทร์วีรวัฒโนดมจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เซนเตอร์แบ็กสองคนที่จับคู่กันพรรษาเหมวิบูลย์จากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะจับคู่กับเฉลิมศักดิ์อักขีจากโปลิศเทโร ส่วนฟูลแบ็กซ้ายเป็นธีรทรบุญมาทันจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดขยับมาที่กองกลางตัวรับสองคนนะครับที่จับคู่กันเป็นกฤษดากาแมนจากชลบุรี เอฟ ซี โดยจะจับคู่กับพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลจาก บี จี ปทุมยูไนเต็ดส่วนกองกลางสามประสานในแนวรุกนะครับจะเป็นสุภโชคสรชาติจากฮอกไกโดคอนเซซัปโปโรจะยืนทางออกไปทางด้านซ้ายชนะทิพย์สงกสินจากคาวาซากิฟอนเร่จะยืนอยู่ตรงกลางเพื่อเป็นตัวทำเกมเป็นเพลย์เมคเกอร์ส่วนทางด้านขวาจะเป็นสุพนัทเหมือนตาจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในส่วนของกองหน้าตัวเป้านะครับจะเป็นสุภชัยใจเด็ดนะครับ แฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรล่ะครับ line up ของทีมชาติไทยของเรานะครับภายใต้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะฮะกระหึ่มโคตรทีมจริงๆนะฮะโดยมีข้อแม้อย่างเดียวนะครับสำหรับทีมทัพช้างศึกทีมชาติไทยของเราก็คือการคว้าแชมป์คิงคัพครั้งที่ สี่สิบแปด นี้ให้จงได้ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ ยี่สิบ กันยายนนะครับ